วิบากกรรมเนี่ยมันเป็นระเบิดเวลา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยลูกเอ้ยมันมีหลายลูกนะอยู่ในตัวของเรานี่ บาปอกุศลกรรมเนี่ยอย่าไปทำทำแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้และก็ถ้าหาก เกิดพลาดพลั้ง ไปเบลอๆซึมๆแล้วก็แวบหนึ่งของใจตะเกียกตะกายมาวัดให้ได้มาหน้ามหาธรรมกายเจดีย์โอแห่งทะเลบุญเนื้อนาบุญที่เราท่องเอาไว้จำได้แม้ตอนพอเรายังหมองหมองอยู่ใครก็จะมาอารมณ์มารับ ดูไปเรื่อยๆเดินไปรอบๆร้อยรอบไม่พอยังหมองเดินไปพันรอบแต่ก่อนเจ็ดวันนะเดินไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆดูองค์พระไปเลย ดูไปเรื่อยๆอย่าลืมนะตะเกียกตะกายมากันนะมาเนี่ย หรือมากับมายายนี่จะไปคอตกให้ลืมตาดูยายบอกยายจ๋าช่วยด้วยเลยเนี่ยแล้วก็ทำใจให้สงบให้มันหยุดให้มันนิ่งๆใจมันคลายจากเรื่องสับสนแล้วก็รีบนึกถึงบุญเลยนะอย่าลืมเรามีเวลาจำกัดแค่เจ็ดวันในเมืองมนุษย์ตรงนี้สำคัญ นี่คือสิ่งที่เราจะได้ข้อคิดจาก case study เพราะฉะนั้นเนี่ยขับไล่ความหมองออกไปเอาความใสก็มาใส่ในใจแทนที่ตรงนี้นะจ๊ะ